โอเค โอเค อุ้ย ไปแล้วเดี๋ยวผมขออืมแต่ก็ต้องตามมาครับอ้าวคนนี้ตกร่องไปเฉยเลย สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้เกม นี้มีชื่อว่าเกมกระโดดข้ามกระจกนะครับ ซึ่งเอามาจากในหนังหรือซีรีส์เรื่อง Squid Game สอง นั่นเองครับ แต่บอกว่าตอนนี้ผมเข้ามาแล้วแต่ว่ามีคนกระโดดไปบ้างแล้ว แต่ผมก็เดี๋ยวรอคนอื่นก่อนว่า อ่ะคนนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตามเขาไปก่อนดีกว่า โอเค เฮ้ยมีผักใส่ผู้เล่นด้วยนะ แต่ว่ามันต้องซื้อ นี่ ผมไม่ซื้อเพราะผมไม่ได้เติม <laughs> เดี๋ยวไปกันต่อ โอเค โอเค อุ้ย ไปแล้ว เดี๋ยวผมขออืม แต่ก็ต้องตามมาครับอ้าวคนนี้ตกร่องไปเฉยเลย โอเค เดี๋ยวรอดู เฮ้ย มี มีเพื่อนตามมากันเยอะ โอ้โห ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปบ้าง เอาเร็วๆ เดี๋ยวผมรอคนอื่นต่อ รีบตามมา รีบตามมาได้ไปด้วยกัน คือ มันสามารถผลักกันได้ ถ้าใครช้าอาจจะผลักกันได้เลย แต่ตอนนี้ผมขอแบบอยู่รอก่อน อยู่รอเพื่อนๆที่เหลือ ตามมา โอ้โห นี้มันโดดเร็วมาก เอ้ย สุดยอด ไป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  แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เราจะเอาเกม ที่สนุกสนุกแล้วก็ฮาฮามาให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ฝากด้วยฝากด้วย โอ้โห คนนี้เดินฉิวเลยอะ เดินแบบเหมือนรู้ อ้าว แล้วก็มาหยุด อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวรอน้องคนนี้ก่อน รอน้องผู้หญิงเสื้อส้ม ซึ่งจริงๆแล้วในการแต่งตัวของไอเทมของเกมเนี่ย เราสามารถใช้เงินเติม อ้าว ไปแล้วไปแล้ว สามารถใช้เงินเติม ซึ่งมีไอเทมค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบเป็นแบบ เล็กๆน้อยๆในการแต่งตัวของเราอ่ะ ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน อ่า ไปซะแล้ว <laughs> ไปซะแล้ว กะว่าแบบพูดไปแล้วให้มีแบบภาพประกอบให้เห็นหน้าว่า เอ้ย แต่งแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะ จริงๆมันมีหลากหลายมากเลย ผมก็เยอะ หน้าตาก็เยอะ ตัวละครในอนิเมะที่เราแบบดูๆกันอย่างเงี้ย จูจูไคเซ็นก็เยอะเหมือนกัน ต้องบอกว่าเท่ๆ น่ารักสวยๆเยอะมาก แต่ตอนนี้ผมเล่นเป็นแบบว่าที่ ในเกมมัน เซตมาให้ ผมก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน พูดง่ายๆคือไม่มีตังค์เติมนั่นเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรารอคนอื่นมาก่อนดีกว่า เหลืออีกหลายเลยกว่าจะถึง นู่นจะจุกมุมนู้นเขายังแบบ รอกันอยู่เลย เดี๋ยวเรารอคนอื่นด้วย จริงๆเนี่ยครับ มันจะมีพวก ไอเทมให้เราซื้อว่า ความเร็ว เครื่องยิงจรวด ป้องกันจากการผลักได้ โอเค เอาคนนั้นไปไหน อ้าว โอเค ซึ่งเราก็สามารถซื้อมาได้ ถ้าเรา มีตังค์ <laughs> มันก็จะสามารถแบบว่า ช่วยเราได้เยอะเลย แล้วอันนั้นโดดไปไหนก่อน เอาแล้ว แล้วนี่เราอยู่คนเดียว ทำยังไงดี รอ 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 รอคนอื่นมาก่อนดีกว่า ซึ่งจริงๆเกมนี้มันก็ คือวัดใจอ้าวไปแล้วไปไหนไม่รู้อ้าวไปแล้วไปแล้วเราไปบ้าง โอเค โอเค เราตามนี่แหละครับ มันจะคล้ายๆ Squid Game ภาคหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะมี อีกแมปหนึ่งซึ่งมันจะค่อนข้างจะสมจริงมากกว่านี้แต่อันนี้มันก็ออกแนวน่ารักน่ารักอะเนาะ ไปครับ ไม่ค้างใช่ไหมโอ้โหตกใจนึกว่าค้าง โอเคเอ้ยอันนี้โอเคครับ นึกว่าอยู่ตรงกึ่งกลาง แย่เลยเราทีนี้ โอเคเรากำลังจะไปหาเพื่อนที่รอข้างหน้ากันแล้ว เขาก็รอพวกเราเหมือนกันว่ามาแล้วรีบมารีบมารีบมาจะได้กระโดดพร้อมกันหรือใครจะกระโดดก่อนอ้าวอุ้ยอุ้ย โอเคครับ โอเคครับ ไปกันต่อหรือว่าเขามองเห็นเหรอมันมีไอเทมที่สามารถมองเห็นกระจกได้ไหม เพื่อนๆรู้สามารถบอกได้นะ อ้าว <laughs> อ้าว ในตอนนี้ก็มากระจกกันป้องกันจากการผลักนี่หรือว่าเขามีแรงโน้มมีเมฆว่ะ เมฆบินเอ้ยอันนี้ไปไหนกันเอ้ยไปด้วย เอ้ยมันจะทางตรงตลอดเลยเหรอ มันจะเกินไปหน่อยละ เอ้ยคนนั้นไปแล้วว่ะ คนอ้าวไปไหนหมายถึงว่า หมายถึงว่า โอเคเรามาอยู่ด้วยกัน ยืบอืมหลอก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 ล่อล่อเผื่อจะมีคนตามเรามา อ้าวอ้าว เอ้ยผมเคยเป็นผมเคยเป็น ผมเคยแบบพยายามจะหลอกเขาแบบนี้แหละสุดท้ายร่วงลงไปเฉยเลย <laughs> แล้วคือเล่นมาหลายด่านเลยด้วยนะแต่นี่คือแบบมันเป็นด่านเฉพาะให้แบบว่ามาถึงก็เล่นด่านนี้เลยก็เลยแบบว่าไม่ได้เสียความรู้สึกมากอันนั้นคือผมด่าน อันนั้นคือผมผ่านด่านมาตั้งแต่แบบ A I O U แกะน้ำตาลชักเขยอร์ จนมาถึงด่านเนี่ยสุดท้าย เล่นมาตั้งนานจบเลย ยังไม่ทันจะได้เล่นเลยกระโดดพลาด ล่องเดียวแพ้ เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเอ้ยยอดเยี่ยมโอเค ผ่านแล้วครับผมเกมนี้ โอ้โห อ้าวคนนั้น ลงไปแบบงงๆเลย ยอดเยี่ยม ผ่านเกมนี้เรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่า คือคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับเพราะผมแค่ อยากลองดูว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปหน้ากันเดี๋ยวครับสวัสดีครับแต่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย